การคมนาคม
อ่า
สาธารณูปโภคทุกอย่างอยู่ใจกลางหมด
ค่ะ
แล้ว เมื่อเปรียบเทียบกับที่ที่ท่านให้เราเนี่ยจะต้องไปตั้งที่ใหม่เนี่ย ท่านบอกว่า อีกสี่สิบปีเอ้ยอีกสี่สิบกิโลเมตรเนี่ยห่างจาก สนามบินหนองงูเห่า
ค่ะ
มันก็จริงอะค่ะแต่ว่าในเมื่อเราอยู่ตรงกลางของ ที่
อ่า
ในเราอยู่ตรงกลางของเมืองแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องดิ้นรนไปถึงตรงนั้นอีกอะค่ะ
ลำบากนะครับ
ค่ะ
ใช่เรามีความลำบากแล้วก็
อันตรายด้วย
ใช่ค่ะ
นักศึกษาผู้หญิงมีกี่คนคะทุกวันนี้
ตอนนี้ประมาณ สามสิบคนนะคะ
ประมาณสามสิบคน
สามสิบคน
คุยกันไหมคะ
คุยกันค่ะคุยกันตลอด
กลัวไหมคะถ้าหากว่าต้องย้ายจริงๆจะทำยังไง
ถ้าต้องย้ายจริงๆผู้หญิงจะลำบากค่ะเพราะว่าตรงนั้นรู้สึกว่าจะใกล้กับส่วนที่เป็นของ
ไม่ทัน
กรมราชทัณฑ์นะคะจะมีกรมราชทัณฑ์อยู่ด้วยแล้วก็
นี่บ้านคนอยู่
พวก
ค่อนข้างเปลี่ยว
ค่ะแล้วก็เห็นว่ารัฐบาลถ้าเกิดไปอยู่จริงๆเนี่ยเขาจะให้อยู่เป็นหอพักเป็นที่พัก
ค่ะ อ่า
ซึ่งก็น่าคิดสำหรับผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
นิดนึงครับแล้วเดี๋ยวผมขอยืนยันอีกนิดนึงครับ
วันนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ครับผม ที่นะครับในเรื่องนี้นะครับ แบบฟอร์มนะครับของเอกสารที่ออกจากสโมสรนักศึกษาวิทยาเขตอุเทนถวายนะครับ
ค่ะ
ต้องเป็นแบบฟอร์มอย่างนี้นะครับ ที่มีตาปั๊มสโมนะครับ และมีลายเซ็นครับ ของนายกสโมสรนะครับ
ค่ะ แล้วยังยังไงคะ
ครับผมถ้าไม่ใช่ตัวนี้แสดงว่าไม่ได้ออกจากวิทยาเขตอุเทนถวายนะครับ
นี่นี่กำกำลังหมายถึงแฟกซ์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม
อ๋อแฟกซ์เขาเขาเขาไม่ลงตราอยู่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วแถมแต่ว่าได้ได้ข่าวว่าทางบชนจับได้แล้วอ้างว่าเป็นศิษย์เก่าอุเทนถวาย อืม
ก็ไม่ ขอโทษนะครับ
ค่ะ
อย่างที่มาที่นี่ผมก็ไม่ได้ว่าเรื่องเป็นศิษย์เก่าอะไรนะครับผมคิดว่าตรงนี้มันมันมีความไม่ค่อยไม่ค่อยยังไม่ลงตัวดีครับไม่ควรจะรีบร้อนทำเรื่องนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องที่ว่าศิษย์เก่าเนี่ยครับ ก็อย่างว่าเรามาตรงนี้นะครับเขาบอกว่าศิษย์เก่าเกี่ยวอะไรพอเวลามีเรื่องว่าศิษย์เก่าทำเป็น
ค่ะ อืม
มารวมอยู่กับศิษย์ปัจจุบันด้วย
ค่ะ
คือผมว่าสังคมก็ควรจะให้ความเป็นธรรมนะครับ คือคือถ้าจะเอาศิษย์เก่ารวมก็ว่าศิษย์เก่ามีสิทธิ์ร่วมประท้วงด้วยแต่ถ้าเกิดจะให้ศิษย์เก่าไม่รวมก็เอาแยกแยะชัดเจนครับแต่เอาเนี่ยเรามาเพื่อเราเห็นใจน้องๆถึงมากัน
อืม ค่ะ
ไม่ใช่หมายความว่าเรางั้นคนบางคนเนี่ยอยู่ อยู่แล้วก็ทำเรื่องอื่นแล้วอ้างเป็นศิษย์เก่าแล้วถือว่าเป็นเป็นเป็นศิษย์เก่าผมคิดว่าคงนี้เราทั้งชาวอุเทนถวายคงคงไม่สามารถร่วมดูได้ครับนะครับเราก็ไม่ส่งเสริมอยู่ครับคนที่ทำแบบนี้
ค่ะถึงเรื่องแฟกซ์นี้แล้วนะคะเราไปดูกันว่าแล้วทางจุฬานั้นดูแลนิสิตของเขากันอย่างไรกันบ้างแล้วก็มีการเตือนกันอย่างไรแล้ววันนี้บชนนี้ประกาศแล้วนะคะว่าจับกุมตัวได้แล้วและอ้างว่าเป็นศิษย์เก่าอุเทนถวายเราจะไปคุยกับอาจารย์จุมพลรอดคำดีรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะนิสิตหลายคนเขาก็ค่อนข้างกลัวเหมือนกัน
ครับ
บอกว่าเอ๊ะถ้ามีจดหมายขู่มาแบบนี้เนี่ยจะไปเรียนหนังสือยังไงจะไปติดต่อจุฬาเนี่ยช่วงนี้จะทำยังไงกันดี
ครับคือคืออันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการบอกกล่าวอย่างไม่เป็นทางการ
ค่ะ ค่ะ
คุยกันไปนะครับบอกถึงว่า จริงๆแล้วตอนนี้ปิดเทอมแต่ว่านิสิตที่จะมาในบางบางคือจะเป็นบางกลุ่ม
อ๋อ ค่ะ
ที่ต้องมาเรียนช่วงซัมเมอร์
อ๋อ
นะครับแล้วก็บางคนก็จะมารับใบเกรด
ค่ะ
นะครับว่าตัวเองได้เกรดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เขาก็เขาก็อาจจะมามามหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ทีนี้พ่อแม่เขาก็ไม่ค่อยสบายใจ
<laughs> ค่ะ
ก็โทรศัพท์มาอย่างเงี้ยนะครับก็ถามบอกว่าเออเขาไม่ค่อยสบายใจกังวลว่าลูกอาจจะโดนลูกหลงในทำนองนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงก็เราก็แนะนำไปบอกว่าถ้าถ้าเพื่อไม่ไม่สบายใจก็หลีกเลี่ยงก็อาจจะไม่ต้องมาเส้นทางที่จะต้องไปผ่านในพื้นที่นั้นหรือว่าอาจจะอาจจะไม่ไม่ต้องแต่งตัวก็ได้นะครับมา
อ่าค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
private ก็ได้
ทางทางมหาวิทยาลัยเนี่ยรับทราบรับรู้ใช่ไหมคะ
ก็รับทราบรับรู้ครับรับรู้คือคือจะว่าไปจริงๆเราก็เหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เราเองเราก็ไม่เพียงแค่เราไม่ประมาทนะครับ
อืม
เราก็ระมัดระวัง พอสหายไลเรื่องต่างๆเนี่ยเราก็ ให้ให้เฝ้าระวัง
ค่ะ
ดูแลให้ใกล้ชิดหรือว่าเข้มข้นมากขึ้นนะครับอะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะทางฝ่ายธุรการหรือฝ่ายวิชาการของจุฬาเองได้เคยได้รับแฟกซ์หรือว่าใบปลิวที่ว่านี้ไหมคะอาจารย์เคยเห็นตัวจริงๆไหมคะ
เเราได้ส่งแฟกซ์ในที่สุดแล้วเนี่ยคือ เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ก็
ค่ะ
ได้เห็นนะครับแล้วก็ ได้ให้
นิสิตเอามาให้เหรอคะอาจารย์หรือว่า
ไม่ไม่หาแฟกซ์มันแฟกซ์คือ